สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ จะเป็นวันที่ 14 เดือน 8 นะคะ ปี 64 นะคะสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้นะคะจะเอารถทำมาหากินมาให้คุณลูกค้า ราคาแค่ 300,000 นิดหน่อยเองนะคะ บอกเลยว่าเอาเจ้า2คันนี้ไปยังไงก็ได้เงินไว้ในกระเป๋าแน่นอน เพราะช่วงนี้นะคะ การวิ่งส่งของหรือว่าอะไรพวกนี้เชิงพาณิชย์ค่อนข้างที่จะมาแรงมาก ดีกว่าเราไปนั่งทำงานประจำในโรงงาน ลองพิจารณาดู ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ ติดต่อนะคะ ฝ่ายขายมะเหมี่ยวได้ที่นี่อยู่ที่นี่ประจำการที่นี่ 0838888181 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกก่อนว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ของเราอยู่ที่ไหน กรุงเทพนั่นเองนะคะ อยู่เส้นกาญจนาภิเษกแถวเดอะมอลล์บางแคนะคะ ถ้ามาจากบางบัวทอง ซ้ายมือจะเป็นเดอะมอลล์บางแค ข้ามสะพานหน้าเดอะมอลล์บางแคที่จะมุ่งหน้าไปทางพระราม2พอลงสะพานหน้าเดอะมอลล์บางแคให้เบี่ยงออกคู่ขนาน เห็นเกือกมาแรกกลับรถเลยค่ะกลับรถเกือกมาแรกจะเจอโชว์รูมเราอยู่ซ้ายมือนะคะ อยู่ในศูนย์ยางคอปพิทใหญ่ๆเลยนะคะ 600-700 คันจอดอยู่ในนี้เข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเบนซ์ BM มีทุกรุ่น มีทุกยี่ห้อ รถตู้คอมมูเตอร์เวนจูรี่ฮุนได เอาผาดมีหมดเป็น มีทุกอย่างให้คุณเลือก อยากได้รุ่นไหนมาที่กฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลย ถ้ามาจากพระราม2ก็ตรงขึ้นมาเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นกาญจนาภิเษก ตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จะเลยปั๊มใหญ่ๆปตท.นะคะ ขึ้นมานิดนึง เลยศาลเจ้าพ่อเสือองค์พระสีทองใหญ่ๆขึ้นมาก็จะเจอโชว์รูมเรา ตรงนี้จะมีแค่กฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ใช่เป็นเต็นท์ย่อยเล็กๆติดกันทุกอย่างนะคะ ซ้ายขวาไม่ใช่ เส้นนี้กฤษฎากู๊ดคาร์คุมอยู่นะคะ ตรงนี้ล็อตตรงนี้นะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาไม่ถูกโทรเข้ามา 0838888181 มะเหมี่ยวนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ วันนี้โปรโมชั่นเกริ่นก่อนนะโปรโมชั่นมีโปรโมชั่นเราจะเอาโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าสำหรับ ช่วงนี้ช่วงโควิด คนตกงานเยอะบริษัทปิดเยอะ โรงงานก็ปิดเยอะอยู่บ้านว่างงานทำอะไรดีที่ไม่ต้องลงทุน เพราะฉะนั้นหัวเดี่ยวนี่เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องใช้เงินอะไรเลยนะคะ แถมกฤษฎากู๊ดคาร์ช่วยผ่อนอีก6 เดือน ช่วยคุณผ่อน6 เดือน คิดดูไม่ต้องมีเสียดอกนะเราช่วยผ่อน แถมให้ขับฟรีอีก3 เดือน ซื้อรถสมมุติขับรถไปวันนี้วันที่ 14 นะคะ เดือน 8 คุณไม่ต้องผ่อนหรือไปผ่อนอีกทีเดือน 10 นู่นไง เห็นไหมคะกฤษดาเขาช่วยผ่อน อันไหนช่วยได้เขาก็ช่วยกันนะคะเพราะฉะนั้นซื้อรถที่กฤษดานึกถึงมะเหมี่ยวนะคะอย่าลืมนะคะให้โปรโมชั่นดีๆเฉพาะไลฟ์สดนี้นะคะวันนี้วันที่ 14 เดือน 8 ย้ำนะคะปี 64อ่ะเดี๋ยวเราจะไปคันนี้กันก่อนดีกว่านะคะ สำหรับคันนี้เป็นโตโยต้า อ่ะ โตโยต้าไปกันอย่างช้าๆนะคะไม่ต้องรีบคุณลูกค้าที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนละ1ไลค์1แชร์เหมือนเป็นการช่วยเหลือนะคะที่ลูกค้าตอนนี้บางคนนะคะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันกำลังตกงานอยู่นะคะเราทำยังไงได้รถพวกนี้มันไม่ได้ขับโฉบฉวยคุณกดไลค์กดแชร์ไปให้เขาเห็นเผื่อเขานอนอยู่บ้านอยู่เฉยๆคุณแค่กดไลค์กดแชร์ไป นะคะเขาเห็นได้พอเขาเห็นได้ก็เหมือนได้บุญด้วยนะคะอันนี้เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่รถขับโฉบฉวยรถเก๋งหรือว่าอะไรนะคะเป็นรถทำมาหากินนะคะแล้วเขาเอาคันนี้ขับไปนะคะเดือนหนึ่งได้ถึง 4-5 หมื่นนะคะเอาไปใช้กันนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่อง 2.4 นั่นเอง Toyota Revo นะคะปี 2018 เครื่อง 2.4 นะคะราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้นะคะผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ 6,500 นะคะถูกมากจริงๆ ผ่อน 6,500 รถแค่ 2 ปีนิดๆตีว่า 2 ปีแล้วกันรถแค่ 2 ปีคุณเอาไปใช้ได้โอ้โหเป็น 10 ปีเลยนะคะคุณได้ตัวใหม่นะคะผ่อนแค่ 6,500 เท่านั้นฟรีดาวน์นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 เอาไปยังไงก็คุ้มนะคะเฉพาะช่วงโควิดเท่านั้นถ้าหลังจากนี้ไม่มีโปรดีๆแบบนี้นะคะช่วยผ่อน 6 เดือนก็ไม่ให้ ขับฟรี 3 เดือนเราก็ไม่ให้ถ้าเหตุการณ์ปกติอันนี้เราถือว่าช่วยกันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเท่านั้นเองอะมาค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นโฉมหน้าใหม่ตัวใหม่นะคะ สวยมากนะคะสำหรับคันนี้ หัวเดี่ยวก็ไม่มีอะไรมากนะคะตัวนี้ก็ขอให้เป็นส่วนมากคนที่ดูรถก็ขอให้เป็นแค่หน้าเดิมไม่ชนไม่คว่ำเท่านั้นเองนะคะก็ไม่มีอะไรมากมันไม่เหมือนพวกรถเก๋งนะคะพวกนี้เขาไปใช้งานขอแค่รถไม่ชนไม่คว่ำแค่นั้นไม่จมน้ำก็พอใช้ได้นะคะ ส่วนด้านข้าง จะเป็นล้อขอบ 15 นะคะแม็กขอบ 15 นะคะตัวนี้ยางถ้าซื้อรถกับมะเหมี่ยวดูไลฟ์สดมะเหมี่ยวเดี๋ยวมะเหมี่ยวแถมยางให้ด้วย4เส้นนะคะก็คือเอาไปใช้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นไม่ต้องเราให้ยางใหม่ด้วย4เส้นนะคะติดต่อที่มะเหมี่ยวเท่านั้นดูไลฟ์สดเท่านั้นนะคะส่วนด้านข้างของเขาสีเสมอนะสีไม่มีด่าง นะคะสีเดียวกันแทบมาจากเต็นท์ของเราไม่เคยทำสีเลยนะรถสวยมากบางเฉียบนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ตัวดีเซลเครื่อง 2004 ประหยัดสุดๆนะคะด้านหลังเราก็มาพร้อม liner นะคะ liner นะคะตัวนี้ liner ไม่มีอะไรมากนะ แค่ เอาโปรโมชั่นดีๆมาให้คุณลูกค้า แล้วก็คันนี้ค่ะอยากโชว์นะคะความสดของเขาและรถไม่เคยช้ำดู liner ของเขารถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักเจ้าของเก่าเขาเอาไปเนี่ย จะซื้อป้ายแดงมาจะเอาไปใช้ในกิจการแต่บอกเลยว่าติดโควิดนะคะเขาก็เลยต้องปล่อยออกนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายนะเพราะว่าคันนี้ไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นเองนะคะดูสิคะปี 2018 ตัวดีเซลผ่อนแค่ 6,500 โอ้โหคุ้มมากจริงๆและที่สำคัญไมล์ 40,000 โลคุณได้รถสดแล้วสดอีกเพราะปกติหัวเดี่ยวพวกนี้หาไมล์น้อยค่อนข้างยากนะคะเนี่ยน็อตทุกอย่างเดิมหมด ท้ายไม่เคยโดนชนเลยนะคะเนี่ยเห็นปะ ไม่เก็บสีรอยอาร์ตทุกอย่างยังมีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าดูในไลฟ์สดนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะรีบโอนจองกันเข้ามานะคะโอนจองวันนี้นะคะมะเหมี่ยวให้โอนจองแค่ 2,000 บาทเท่านั้นดูไลฟ์สดมะเหมี่ยวนะคะอ่ะไปค่ะไฟก็คือไฟเดิมนะคะตากล้องจ๋าแพนให้หน่อยดูไฟเดิมนะคะไฟเดิมเลยมีคันเดียวเท่านั้นนะคะราคาถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว 399,000 บาทผ่อนแค่ 6,500 ปี 18 นะคะ สวยจริงๆนะคะคันนี้ ช่วงล่างทุกอย่างยังดีหมดนะเพราะว่ารถทุกคันของกฤษฎากู๊ดคาร์เอาเข้ามาเราจะมีการขับ test drive ช่วงล่างถ้าช่วงล่างหลวมไม่แน่นหรือว่าอะไรเราก็ไม่เอามาให้ลูกค้าเพราะส่วนมากกฤษฎากู๊ดคาร์ลูกค้าจะโอนจองนะคะ
ฮอนด้าซิตี้ปี13มีไหมครับ มีคอมเมนต์
มีจ้าฝากเบอร์ไว้ ทิ้งไว้นะคะแล้วเดี๋ยวมะเหมี่ยวจะติดต่อกลับนะคะถ้าอยากได้พวก รถเก๋งหรือว่าอะไรพวกนี้อ่ะ โอ้โห อ่ะ ระหว่างแพนด้านข้างให้คุณลูกค้าได้ดู นะคะเดี๋ยวขอดู ไลค์ คอมเมนต์ นิดนึงนะคะ ด้านข้างประตูเขาเข้ามานี่กลิ่นใหม่เลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ คุณชัชชาสวัสดีค่ะพี่มะเหมี่ยววันนี้มีโปรเด็ดเด็ดคุณชื่นวานสวัสดีค่ะรถวิ่งไปไหมเท่าไหร่คันนี้ไม่ 40,000 โลนะคะคันนี้ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่คันนี้ผ่อนต่อเดือนแค่ 6,500 ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่คุณได้ไปจากคันนี้ก็คือไม่ 40,000 โลปี 18 รถประมาณ2 ปีนิดหน่อย นะคะเพราะว่าเข้ามานี่กลิ่นยังใหม่อยู่เลยแถมคุณลูกค้าดูไลฟ์สดอันนี้ขับฟรี6 เดือน ขับฟรี3 เดือนช่วยผ่อน6 เดือนนะคะอ่ะ ส่วน คอนโซลหน้าของเขานี่นะคะไม่มีรอยเลยนะ แอร์แบ็ก ABS ทุกอย่างครบเพราะบางคันที่คุณไปซื้อนะจะไม่มีแอร์แบ็ก ABS คุณต้องดูดีๆเพราะบางทีคุณขับรถไกลนะคะ คุณขับรถไกลต้อง safety คุณขับรถอยู่ตลอดเวลาบอกเลยว่า อันนี้จะเป็นรถหัวเดี่ยวคุณไปเนี่ยคุณก็ต้องบรรทุกทำมาหากิน คุณต้อง safety ตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นดูรถต้องดูที่พวกมี Airbag ABS safety ตัวเองด้วยเพราะบางคันไม่มีต้องไปเช็คดีๆนะอ่ะส่วนด้านบนพวกนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆยังไม่มีการถอดบิ้วหรือว่าอะไรเลยนะคะ มันใหม่มากจริงๆ ใหม่ยังไงดูจากไมล์ก็น่าจะรู้แล้วเพราะไมล์มันแค่ 40,000 โลเท่านั้นเอง เดี๋ยวให้ดูเลยโชว์กันเลยนะคะ อ่ะรีบโอนจองกันเข้ามาเลยนะคะ โอนจองเข้ากฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ใช่บัญชีบุคคลโอนเข้าบริษัทของเขาเลยนะคะ เกียร์ manual เบาะของเขาก็ มันช่างแน่นจริงๆนะคะ เบาะไม่มียุบตัวนะคะ ฟองน้ำแน่นๆ จะเป็นเบาะเดิมนะคะ แอร์เย็นมากนะคะ แอร์เย็น ทุกอย่างคือ option ใช้ได้หมดพวงมาลัย power นะคะ เสียงนี่ เห็นปะ แอร์เย็นเพลงเพราะแต่ไม่มีเพลงมีข่าวนะตอนนี้ <laughs> นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะจ๊ะ พี่ธงชัยอย่าลืมนะคะ ถามซิตี้นะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ปี 2013 เดี๋ยวมะเหมี่ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละมากนะ เพราะว่ามันเป็นกระบะทำมาหากินเป็นรถเชิงพาณิชย์นะคะ เราแค่เอามา อยากหางานให้ลูกค้านะคะ อยากหางานให้ลูกค้า อยากแนะนำลูกค้านะคะ ให้เอาคันนี้เอาไปทำมาหากิน ใครตอนนี้ที่ตกงานอยู่หรือทำงานประจำมะเหมี่ยวแนะนำอันนี้เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้มะเหมี่ยวทำงานประจำอยู่ ตอนนี้ก็ยังหาเด็กขับรถอยู่ว่าจะทำลงอาชีพนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราทำงานประจำไปด้วย ออกรถกระบะ1คันไปจ้างคนอื่นขับ ให้เขาเดือนประมาณ 9,000 10,000 12,000 อย่างนี้ก็ได้แล้ว เพราะว่าเอาไปเนี่ยรับจ้างเนี่ยวิ่ง CP หรือวิ่งเคอรี่คือรับจ้างได้ทั่วไปยังไงก็ได้เงินนะคะ เดือนหนึ่งอย่างน้อยต้องมี 40,000 อันนี้อย่างน้อยลูกค้าเคยมีวิ่งรับต่างจังหวัด อันนี้ 40,000 นี่คือในกรุงเทพนะ เคยมีวิ่งต่างจังหวัดได้ประมาณ 60,000 70,000 ต่างจังหวัดนะ ถ้ากรุงเทพวิ่งเนี่ยค่ะ 40,000 เพราะว่าเหมียวอยู่ที่นี่ประจำมะเหมี่ยวจะคุยกับลูกค้าค่อนข้างเยอะ เราก็จะมีการสอบถามลูกค้าว่าเดือนนึงได้เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกหนึ่งอาชีพ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้า ใครที่อยากหางานตอนนี้หรือว่าอาชีพเสริมตกงานจากโควิดมาเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าคุณขับรถคันนี้ไปคุณไม่ต้องใช้เงินผ่อนเลย คุณขับฟรีๆไป 3 เดือน เก็บเงินไว้ในกระเป๋ายังไม่ต้องผ่อนยังไม่ต้องชำระค่างวดนะคะ และเราช่วยผ่อนอีก 6 เดือน ผ่อนเดือนละแค่ 6,500 เองนะคะ ได้รถปีใหม่ปี 2018 ไมล์ 40,000 โลนะคะ เป็นไงคะ ออกรถก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถ คุ้ม เชื่อมะเหมี่ยว ยางเราก็ให้อีก4เส้นยางใหม่ๆอีก4เส้นเห็นไหมคะไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยนะคะผ่อนรายเดือนแค่ 6,500 เท่านั้นเองเอามาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกคันหนึ่งนะคะส่วนอีกคันหนึ่งจะเป็นปี 2016 ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทตัวนี้จะเป็นปี 2016 สีขาว พร้อมหลังคา 2 เมตร 10 อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะคะที่ลูกค้าเอาไปคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะเหมือนกันคันนี้กฤษฎากู๊ดคาร์ มะเหมี่ยวก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะคันนี้ให้เหมือนกันนะคะขับฟรี3เดือนช่วยผ่อนอีก6เดือนดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 นะคะ ผ่อนแค่ 6,000 บาทเท่านั้น ออกรถ0 บาท มีที่นี่เลย เอาไปเหมือนกันนะคะคันนี้ให้ยาง4เส้น คันนี้ก็ให้ยาง4เส้นยางใหม่4เส้นคือขับไปแล้วที่สำคัญมีหลังคาเราด้วย หลังคาใหม่มากไม่เคยบรรทุกหรือว่าใช้งานอะไรมาก่อนไม่รั่วแน่นอนคุณได้สูง2 เมตร 10เพราะปกติจะสูงเมตร 60สังเกตได้หายากมากนะคะ2 เมตร 10เนี่ยค่ะใหม่เลยเราแถมตู้ไปด้วยนะคะย้ำช่วงโควิดนี้เท่านั้นของกฤษฎากู๊ดคาร์ก็มีการบริจาคของช่วยเหลือทำกับข้าวไปแจกทุกวันนะคะติดตามที่เพจกฤษฎากู๊ดคาร์ได้นะคะเหมือนกันอันนี้เราก็จัดโปรโมชั่นมาช่วยลูกค้าเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวนี้นะคะโฉมหน้าก่อนหน้าตัวนี้ตัวนั้นจะเป็นปี 2018 นะคะเก่ากว่านิดนึงแต่ว่า เอาไปทำเงินนะคะ กระจังทุกอย่างก็คานเดิมเหมือนกันนะคะตัวนี้ Revo เครื่อง 2.4 คานเดิมอันนี้มันมีขึ้นมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยไฟตัดหมอกติดไม่เท่าไหร่นะคะ รีบโทรกันเข้ามาหามะเหมี่ยวได้เลยนะคะ 0838888181 8181 ถ้าจดไม่ทันก็ จดเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะคะนี่นะคะ ยางให้ไปเหมือนกันนะคะเพราะว่าซื้อรถที่เรานะคะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย ต้องไปเปลี่ยนอันนู้นไหมไปเปลี่ยนอันนี้ไหมไม่ต้องนะคะยางเราก็เปลี่ยนให้เราให้ยางใหม่4เส้นวันนี้วันที่14เดือน8ปี64ต้องติดต่อมะเหมี่ยวคนเดียวเท่านั้นถ้าไม่ได้โทรหาโดยตรงก็ไม่ได้นะคะยาง4เส้น ช่วย ผ่อน6เดือนก็ไม่ได้นะคะมาด้านข้างกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะคะตัดกับตัวรถจะเป็นสีขาวมือจับก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถจะเป็นสีขาวอันนี้ liner ก็มีนะคะตัวดีเซลนะคะเห็นไหมคะใหม่มากไม่เคยใช้งานเพิ่งติดมาแถมลูกค้า นะคะราคา 369,000 บาทปี 2016 ผ่อนแค่ 6,000 บาทเท่านั้นรับไปเลยขับฟรีไปเลย นะคะขับฟรี3เดือนช่วยผ่อนอีก6เดือนให้จริงไหมให้จริงไม่โม้นะคะ ไม่ใช่เป็นการโปรโมทนะคะแจ้งก่อนนะคะอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาโชว์ตู้ด้านใน เดี๋ยวจะหาว่าคุยเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะ ใช้แล้วหรือเอาซื้อมือสองมาหรือเปล่าตู้ไม่ใช่นะคะตู้อันนี้ทำมาก็ 24,000 แล้วนะคะสำหรับตู้ตัวนี้ 24,000 25,000 เราแถมให้คุณลูกค้าไปด้วยเลย เอาไปแล้วไปบรรทุกของได้เลยติดต่องานวิ่งบางคนเพิ่งเริ่มงานเฮ้ย จะหางานจากไหนเนี่ยเข้าไปที่เพจเข้าไปในกลุ่มอะค่ะ เข้าไปในกลุ่มของ Facebook นะคะแล้วก็ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็วิ่งคนหางานนะคะหางานแล้วก็นี่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวรอใจนี่การปิดอึ๊บ ยังไม่ขึ้น อึ๊บ ต้องดันขึ้นใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งทำมามันจะฟิตนิดนึงไม่มีแรง นะคะไม่มีแรงเพราะปกติอันนี้เพิ่งทำมาเลยไม่ใช่ เป็นมือสองนะคะตัวนี้มันจะฟิตนิดนึงเพราะมันใหม่มากนะคะอ่ะด้านหลังก็เป็นหลังเดิมนะคะไฟเดิม นะคะไฟเดิมไม่มีชนไม่มีคว่ำอย่างที่บอกไปแบบเมื่อกี้นะคะว่ารถกระบะนะคะหัวเดี่ยวนะคะไม่มีอะไรมาก ส่วนมากเขาเน้นไม่ชนไม่คว่ำทุกอย่างเดิมก็โอเคแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ อันนี้ด้านในก็หน้าตาคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ ด้านข้างของเขาจะเป็นสีดำนะคะคอนโซลหน้าเป็นสีดำเบาะสีดำนะคะตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะเหมือนกันฝาแฝดแต่แค่ต่างกันแค่ปีนะคะต่างกันแค่ปีเท่านั้นคันนี้ผ่อน 6,000 นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากให้คุณลูกค้าได้เลือกเพราะว่าผ่อนถูกกว่านะคะบางทีลูกค้าอยากเอาไปแบบประหยัดประหยัดผ่อนถูกๆหน่อยก็แนะนำคันนี้นะคะปี 2016 นะคะ โปรโมชั่นอันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเราไม่ได้มีมาบ่อยนะคะโปรเราไม่ได้มีมาบ่อยเรามีมาเป็นบางครั้ง เราจะดู ตัวรถแล้วก็ช่วงเวลาหรือตอนนี้ค่ะจะมีเรื่องโควิดเข้ามานะคะท้องถนนบอกเลยว่า ไม่มีแทบไม่มีรถวิ่งเลยนอกจากพวกรถหัวเดี่ยวหรือว่ารถส่งของเพราะว่าตอนนี้กำลังมาแรงมากไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรนะคะเขาก็ คุณจะไลฟ์สดขายของเห็นไหมสังเกตเห็นไหมเขาจะมีการไลฟ์สดขายของพวกเคอรี่พวกนี้เขาก็จะขายดีหรือว่าส่งของพวก เซเว่นพวกซีพี หรือว่ารับจ้างส่งพวกผลไม้โอ้โห มันเยอะอะจิปาถะเพราะเอาไปยังไงก็ได้เงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยคุณเข้าไปใน Facebook อย่างที่บอกบางคนหางานไม่ได้ เข้าไปใน Facebook ว่า กระบะ หางานวิ่งอะไรร่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะขึ้นมาเลยพรึบขึ้นมาเลยคุณก็กดเข้าไปเขาก็จะแจกงานในนั้นเลยนะคะแนะนำนะคะยังไงเอาไปก็ได้เงินนะคะย้ำอีกทีนึงสำหรับคันนี้ราคา 369,000 บาทผ่อนต่อเดือนแค่ 6,000 ให้ขับฟรี3 เดือนจะสลับกันอยู่เรื่อยเลยช่วยผ่อนอีก 6 เดือนให้ทั้ง 2 คันนะคะสำหรับดูไลฟ์สดของมะเหมี่ยววันที่ 14 เดือน 8 ปี 64 นะคะเราเอาโปรนี้มาให้คุณลูกค้าช่วยโควิดคุณลูกค้าอันไหนช่วยได้ก็ช่วยกันผ่อนเดือนละ 6,000 นะคะสำหรับคันนี้คุณเก็บเงินไม่ได้เลยพี่ 3 เดือนไม่ต้องจ่ายขับไปเลยโอ้โหเรามีเงินเก็บไว้อีกได้ต้องเยอะแล้วก็ค่อยผ่อนเพราะฉะนั้นในระหว่าง 3 เดือนนี้เขาไม่ได้ไปนั่งคิดดอกเบี้ยนะบางคนกลัวว่าเขาจะคิดดอกเบี้ยหรือเปล่าให้ขับฟรีๆจ้ะไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่แน่นอนให้ขับฟรีๆ3 เดือนเลยนะคะช่วยกันเพราะฉะนั้นรีบโทรมาหามะเหมี่ยวได้เลย 0838888181 นะคะอ่ะนั้นวันนี้นะคะมะเหมี่ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันนะคะสวัสดีค่ะ